แล้ววันนี้อาจารย์ไก่มีลูกศิษย์มาด้วยนะครับ ลูกศิษย์คนนี้เนี่ยเป็นคนที่ทำจริงเห็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆ โดยที่เริ่มใช้โซลาร์เซลล์แล้ววันนี้ก็เหมือนเป็นวิทยากรในการที่จะแนะนำให้กับเกษตรกรด้วย สวัสดีพี่วินนะครับ
ครับสวัสดีครับผมวินครับหรือชื่อจริงวิระแก้วสายทิพย์นะครับ
พี่วิน การทำให้ดูอยู่ให้เห็นเป็นตัวอย่างให้ได้ในช่วยขยายความครับพี่วิน
ครับก็ จริงๆเนี่ยที่บ้านเนี่ยก็ทำเกษตรมาตลอดนะครับทำมาตั้งแต่เด็กแล้วนะแต่ก็ล้มลุกคลุกคลานกันมาตลอดนะครับ
ครับ
ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จอะไรนะครับเพราะว่าปัญหาที่เราพบมาตลอดก็คือเรื่องน้ำนะครับหน้าแล้งเนี่ยตั้งแต่ มกราไปจนถึง กรกฎาสิงหาเนี่ยบางปีนี่ไม่มีน้ำเลยนะครับไอ้พืชที่เราปลูกไว้หรือบ่อที่เราเลี้ยงปลามันก็แห้ง
ครับ
ทำให้มีปัญหามาโดยตลอดนะครับก็เลย หาทางว่าเราจะทำยังไงให้เกษตรหรือให้ น้องพ่อแม่เนี่ยสามารถที่จะทำเกษตรได้ตลอดทั้งปีนะครับโดยที่ เราไม่ต้องไปแหงนคอมองฟ้ารอฝน นะครับเพราะนั้นก็เลย พยายามสรรหาอะไรต่างๆนานาจนกระทั่งมาพบว่าโซลาร์เซลล์มันน่าจะเป็นทางเลือกที่เราจะเอามาเปลี่ยนชีวิตเรา นะครับก็เลยทดลองทำกันตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่แผงเดียว นะครับมา2แผง3แผง4แผงนะครับแล้วก็จากโซลาร์เซลล์ ลงไปบ่อบาดาล1บ่อก็2บ่อ3บ่อ4บ่อ5บ่อจน7บ่อ
กี่ปีมาแล้วฮะ
ก็2ปีเข้าปีที่3
เห็นพี่วินบอกผมว่าพี่สามารถทำให้เกษตรกรนะลดต้นทุนแล้วก็ได้กำไรเพิ่มจากการติดตั้งโซลาร์เซลล์พี่วินทำยังไงอะครับ
แน่นอนครับ จากที่เขาเคยต้องซื้อน้ำมันมาสูบน้ำนะครับ ก็ไม่ต้องซื้อน้ำมันอีกเลย
ครับ
ใช้โซลาร์เซลล์ลงไปแล้วก็สูบได้ทั้งปี แดดมาก็น้ำไหล
วิธีการคือยังไงฮะ
ก็คือ เราต้องมีบ่อบาดาลก่อน นะครับอันนี้สำหรับคนที่บ่อบาดาลอยู่แล้วนะหรือคนที่มีแหล่งน้ำอยู่แล้วแต่ว่ามันอยู่ไกล
ครับ ครับ
นะครับไม่สามารถที่จะเอาน้ำมาใช้ได้นะครับ ก็เอาโซลาร์เซลล์เข้ามาช่วย ในการสูบน้ำนะครับออกมาทำการเกษตร
หนึ่งเครื่องสูบน้ำที่ทำงานกลางวันทั้งวัน
ครับ
มันต้องใช้แผงกี่แผงครับ
ที่ตอบโจทย์ที่สุดเลยนะครับตอนนี้ที่ผมทดลองมา2ปีกว่าๆนะครับ3แผงพอแล้วครับ
ครับ ตอนนี้แผงเท่าไหร่ฮะ
เมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อน เกือบ 6,000 บาทแต่ตอนนี้ไม่ถึง 3,000 บาท
สามแผงอ่ะ9,000
ครับโดยประมาณ
สมมุติตี 9,000 9,000เนี่ย
ครับ ครับ
ใช้งานได้กี่ปีครับ
ถ้าตามที่เขาเขียนไว้นะครับ
ครับ
20-25 ปี
แปลว่าผมไม่ต้องซื้อน้ำมันมาอีกเลย
ไม่ต้องเลยครับแต่สิ่งที่จะต้องเข้าใจก็คือ ตัวที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คือเรื่องของปั๊มน้ำตัวควบคุมต่างๆนะครับ
ครับ
อันเนี้ยจะต้องเข้าใจ คือต้องมีความรู้ใช้อย่างถูกต้องปลอดภัยถึงจะเกิดความคุ้มค่าขึ้นมา
ใช้ยังไงฮะให้ถูกต้องปลอดภัย
นี่แหละครับที่จะต้องมาเรียน ที่จะต้องมาหาความรู้
อ๋อ ไม่ใช่วันนี้อยู่ดีฟังพวกเราปุ๊บแล้วเอาไปทำได้เลยนะไม่มีทาง
ไม่ได้ครับ
และอย่างถ้าเกิดไปเรียนเนี่ยมันต้องไปเรียนในเรื่องอะไรบ้างฮะขอหัวข้อนิดนึงครับ
มัน ตั้งแต่พื้นฐานเลยครับ นะครับอาจารย์ก็จะปูเรื่องพื้นฐานให้เลยว่า โซลาร์เซลล์ที่คุณจะต้องรู้นะครับมันมีอะไรบ้างนะครับตั้งแต่เรื่องของการคัดเลือกใช่ไหมฮะว่าอุปกรณ์ต่างๆที่จะนำมาใช้นะครับ คุณจะเอามาใช้ประเภทไหนเอาไปใช้ที่ไหนนะครับต้องเข้าใจพวกนี้ก่อน
อ๋อไม่ใช่อยู่ดีๆเราก็จะมาติดแผงโซล่าปุ๊บได้พลังงานมาติดเครื่องสูบน้ำมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
มันอาจจะต้องมี detail อื่นๆแต่มันจะคุ้มกับคุณ20กว่าปี
แน่นอนครับ
อันนี้คือสิ่งที่ควรจะต้องลงทุนมาเรียน
ใช่
อ่าเข้าใจส่วนนอกนั้นพี่วินบอกผมว่า มันไม่ใช่แค่พลังงานอย่างเดียวเกษตรกรควรจะต้องมีชุดความรู้ในการทำเกษตร อีกแบบหนึ่งด้วย ยังไงนะครับ
ใช่ครับ อย่างที่แปลงทดลองที่เราทำมานะครับก็ เอาระบบน้ำ หยดเข้ามาเห็นไหมครับเปลี่ยนจากการใช้สปริงเกอร์มาเป็นน้ำหยดมันก็ประหยัดน้ำนะครับแล้วก็การสูบน้ำขึ้นไปไว้บนแท้งแล้วก็ปล่อยลงมาก็ทำให้เราประหยัดพลังงานก็คือกลางวันก็สูบไว้ นะครับแล้วก็ปล่อยออกมาใช้หรือแปลงหนึ่งของผมก็จะมีบ่อนะครับเลี้ยงปลาด้วยแล้วก็เอาน้ำมาใช้ด้วย นะครับโดยระบบน้ำตอนนี้เริ่มเปลี่ยนจากระบบท่อมาเป็นระบบสาย ใช้สายแทน
ครับ
นะครับประหยัดด้วยแล้วก็สามารถที่จะ เก็บ ได้ง่ายเมื่อเวลาเราเก็บเกี่ยวที่จะเตรียมดินใหม่ถ้าเป็นระบบท่อเนี่ยมันจะยุ่งยากมาก นะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็ต้องปรับแล้วก็ต้องเรียนรู้วิธีการใหม่ๆพวกนี้ครับ
ในเรื่องของการคำนวณราคาหรือว่าคำนวณค่าใช้จ่ายกำไร อยากให้พี่วินช่วยอธิบายตรงนี้ให้พวกเราฟังด้วยอะครับ
ผมยกตัวอย่างเลยนะครับ ชีวิตจริงเลยของน้องสาวเนี่ยนะฮะน้องสาวน้องชายนะครับ4คนเนี่ยนะครับค่าน้ำมันในการสูบน้ำเฉลี่ยเดือนละ
ครับ
3,000 บาทนะครับต่อคนนะ 3,000 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ย ชุดที่จะใช้สูบน้ำเนี่ย ราคาหมื่นปลายๆไม่ถึง 20,000 บาท เห็นไหมครับนั้นลองดูว่าน้ำมันต่อคนนะครับ 3,000 บาท
ฮะ
ปีหนึ่งเท่าไหร่ครับ
12 30 36,000
ไม่ต้องคิดมากเลยครับ
ฮะ
ครับชุดโซลาร์เซลล์สูบน้ำของผมที่ทำมาเนี่ยไม่ถึง 20,000 บาททำเองนะทำเองครับแต่ ถ้าจะต้องจ้างต้องอะไรก็ไม่ใช่แล้วครับมันก็จะราคาอาจจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ก็คุ้ม
ไม่เกินปีก็คืนทุนแล้ว
ถูกต้องครับ
อืม ในพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่นะครับ
ตอนนี้ในส่วนของ ไร่ที่ผมทำมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย3แปลง แปลงหนึ่งเนี่ยนะครับที่ทำอยู่ตอนนี้ ถ้าทำครบหมดเลยเนี่ย42ไร่ แต่อีกแปลงหนึ่งเนี่ย26ไร่
ครับ
นะครับแล้วก็อีกแปลงหนึ่งที่ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์เข้าไปอันนี้ก็ประมาณ20ไร่
คือเราไม่กลัวพื้นที่ใหญ่ๆเลยอะสบายมาก
เราไม่กลัวเลยครับสบายมาก
ดังนั้นเกษตรกรผมคิดว่านะตอนเนี้ย ผมเห็นเกษตรกรหลายคนนะครับคืออาจจะเหมือนยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้อะ ยิ่งทำยิ่งไม่ได้เงินกลับมาเพื่อเป็นกำไร อาจจะเป็นเพราะว่า เขามีเรื่องการใช้ปุ๋ยเคมีสารเคมียาฆ่าแมลงด้วย ผมคิดว่าถ้าเกิดเอาเรื่องพวกเนี้ยเราลดไปเพื่อทำให้เป็นออร์แกนิกมากยิ่งขึ้นแล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์เข้ามาบวกด้วยมันเหมือนกับวิธีการแบบ
ครับ
smart farm
ครับมันมาเติมเต็มให้ครับก็คือตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยจะมาช่วยให้เราสามารถที่จะนำน้ำเข้ามาเพราะน้ำนี่คือชีวิต จากโครงการที่เราทำคือปัญหาคือน้ำทุกปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มาเติมเต็มให้จากที่เราไม่มีน้ำเรามีน้ำเพราะฉะนั้นพอมีน้ำแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีความจำเป็นที่จะไปต้องใช้สารเคมีหรือไปใช้ปุ๋ยอะไรมากมายเพราะว่าความสมบูรณ์ของดินมันมีในตัวของมันเองโดยธรรมชาติ